สวัสดีครับผมรัฐนะครับจากช่อง LOSO TV นะครับผม เรามาดูเรือปั่นขึ้นคู่มา4ลำเลยนะครับผม ช่วงหยุดหงายนะครับผม เรือมาจากนางย่อนนะครับผม ต้องขออนุญาตเจ้าของเรือด้วยนะครับผม ผ่านมาปีนึงนะครับผมสภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับผมเพียงไม่ค่อยเกาะนะครับผม ก็ใต้ท้องเรือก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ลำนี้ก็ปิดกาวทั้งลำเลยนะครับผม เรามาดู หัวเรือกันบ้างนะครับผม สีก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ต้องขัดสีใหม่แล้วก็ปิดกาว ทาสีใหม่เลยนะครับผม สภาพผ่านมาปีกว่านะครับผม ก็ฝากติดตามช่อง LOSO TV ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ช่างกำลังขัดสีอยู่เลยนะครับผม เอาสีเก่า ขัดออกนะครับผมก็ปิดกาวแล้วก็ทาสีใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็ขัดสีเสร็จแล้วก็กำลังจะเก็บกาวใต้ท้องเรืออยู่นะครับผมเก็บกาวทั้งลำนะครับผม ช่างสีก็ ทาสีข้างบนนะครับผมส่วนช่างหมันก็เก็บกาวนะครับผม เก็บกาวเก็บตอกหมันนะครับผมตรงไหนแนวแตกก็เราก็ตอกนะครับผม ก็มีเปลี่ยนไม้บ้างนะครับผมช่างไม้ก็จะเปลี่ยนไม้นะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จไป3ลำนะครับผม เหลืออีกลำหนึ่งนะครับผม อีกลำหนึ่งก็ซ่อมเยอะนะครับผม สวยงามเลยนะครับผม แตกต่างจะขึ้นมาครั้งแรกเลยนะครับผม สีสัน สวยงามเลยนะครับผม ตอนนี้ เรือพร้อมจะลงแล้วนะครับผม นี่กำลังใส่สาลี่แล้วก็ดึงออกมาแล้วนะครับผม ก็เตรียมตัวจะลงน้ำแล้วนะครับผม ทาสีกันเพียง2เที่ยวนะครับผม นี่ยังสวยเลยนะครับ สีสันนี่แดงเลยนะครับผม โอ้สวยมากนะครับผม3ลำนะครับผม ยังเหลืออีกลำหนึ่งนะครับผม เตรียมตัวจะลงน้ำแล้วนะครับผม3ลำนะครับผม ลำที่2นะครับผม ลำที่3นะครับผมเตรียมตัวจะลงน้ำแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปยาวๆนะครับผมเหลืออีกลำนึงนะครับผมเรามาดูกันนะครับผม ลำสุดท้ายซ่อมเยอะนะครับผม เขาจะดึงลงสู่แม่น้ำแล้วนะครับผม ลำที่3นะครับผมเตรียมตัวจะลงสู่แม่น้ำแล้วนะครับผม เหลือลำสุดท้ายนะครับผม ยังซ่อมอยู่เลยนะครับผมซ่อมข้างๆจะเยอะนะครับผม ก็มาติดตามลำที่4กันบ้างนะครับผมไป เรามาดูลำสุดท้ายนะครับผมลำที่4นะครับ กำลังจะเก็บกาวทาสีอยู่เลยนะครับผม ก็เก็บกาวจะประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ทาสีดำ แล้วก็ทาสีกันเพียง2เที่ยวนะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทาสีกันเพียง2เที่ยวนะครับผม เรามาดูรอบลำกันเลยนะครับผม ก็ช่างหมันก็รื้อกระไดเสร็จแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เตรียมตัวจะลงน้ำได้เลยนะครับผม ก็ลำสุดท้ายนะครับผม ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม จะได้มีคลิปใหม่ๆ ให้ดูตลอดนะครับผม สวยงามเลยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีนะครับผม